รู้สึกว่ามันเป็นตัวที่แบบเฮ้ยไม่ต้องใช้ความคิดเยอะในการที่จะซื้อก็
ต้องใช้ความคิดเยอะในการที่จะซื้อก็
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เย้ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวโมเดลจิ๋วจิ๋วสเกลน่ารักราคาสบายกระเป๋านะคะ ซื้อไปก็ไม่ต้องรู้สึกว่ากินมาม่าไปทั้งเดือนนะคะอันนี้ก็คือข้อดีของโมเดลจิ๋วนั่นเอง คือจริงๆแล้ว <laughs> มีเรื่องจะสารภาพว่าเงินหมดแล้วนะคะ
เงินหมดแล้วนะคะ
เอาไปซื้อของนารูโตะจนหมดเลยนะคะ ตอนนี้เราก็เลยได้แค่ซื้ออะไรที่แบบไม่ต้องลำบากกระเป๋าตังค์มากนะคะ แล้วเราก็ไปเสาะหาตัวนี้ได้มาจริงๆแล้วเราไปเจอยูทูบเบอร์ฝรั่งคนหนึ่งที่เขารีวิวเป็นอิทาจิตัวนี้นะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่าราคาดีไซส์น่ารักไม่ต้องเปลืองพื้นที่เก็บนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเก็บโมเดลนะคะ ก็ได้มาเป็นตัวนี้นะคะอุจิวะ อิทาจินะคะ จากค่าย Never Stop the Dream หรือ NSD นั่นเองนะคะสำหรับค่าย Never Stop the Dream นะคะ หรือ NSD นะคะ ตอนนี้ลายแสงอุษาหรือลายของนารูโตะเนี่ย เท่าที่เห็นออกมาคือมี 3 ตัวนะคะ ก็คือมีอิทาจิ เดอิดาระนะคะ แล้วก็มีโคนันนะคะ ซึ่งโคนันนี่น่าจะยังผลิตไม่เสร็จหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าอิทาจิกับเดอิดาระคือผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ เก็บมาทั้ง 2 ตัวเลยนะคะสำหรับตัวอื่นที่ยังเป็นภาพสเก็ตอยู่ก็จะมีคาคุสึมีซาโซรินะคะ แล้วก็มีคิซาเมะน่าจะมี 6 ตัวทั้งหมด เดี๋ยวก็ต้องรอติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ว่าทางค่ายเขาจะมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าสำหรับใครที่สนใจอยากจะเก็บโมเดลจิ๋วนะคะ ค่ายนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ NSD นะคะทุกคน Never Stop the Dream ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยดีกว่า ก็เดี๋ยวอย่างแรกนะคะ เราขอรีวิวตัวกล่องก่อนเลยนะคะ นี่นะคะกล่องก็คือจะมาในไซส์เล็กกระทัดรัดนะคะ ไม่เปลืองพื้นที่ในการเก็บนะคะเช่นเดียวกับตัวโมเดลนะคะ ที่มาในตัวเล็กกระทัดรัดนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าของอิทาจิเลยนะคะ แบบมาแบบเต็มๆเลย แล้วก็ ด้านนี้ก็จะเป็น อีกด้านหนึ่งก็เขียนว่าอาคาสุกินะคะ แสงอุษาแล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นโลโก้ของ ค่ายนะคะ NSD นะคะ Never Stop the Dream นี่แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี ลายก้อนเมฆแสงอุษาด้วย ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกัน นี่กล่องเล็กกระทัดรัดค่ะ ไม่เปลืองพื้นที่เก็บเด้อเลิศก็หลังจากที่เราดูกล่องกันไปเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะพากันไปดูชิ้นส่วนต่างๆนะคะ ว่า ตัวจิ๋วขนาดนี้นะคะ เขาจะมีชิ้นส่วนอะไรมาให้เราประกอบเล่นได้บ้างนะจ๊ะ นี่นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นฐานของเขานะคะ คือขนาดฐานนี่คือแบบ 1ฝ่ามือพอดีเลยนะคะ ฐานจิ๋วๆเล็กๆนะคะ ซึ่งเขา เทพมากนะคะ ตรงที่ว่า เขาสามารถใส่ไฟ LED ได้ด้วยนะคะ ก็คือสามารถแบบเปิดไฟให้มันสว่างในตอนกลางคืนได้นะคะ ซึ่งราคาหลักพันกว่าบาท 2,000 อะไรอย่างเงี้ย ก็คือคุ้มค่ามากเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูฐานรอบๆเด้อ นี่นะคะ ก็คือ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์บนแหวนของอิทาจินะคะ รอบๆเขาก็จะเป็นลายแบบเมฆแสงอุษา ตรงนี้คืออะไรอ่ะ เนี่ยค่ะ รอบๆเขาก็จะ เป็นแบบนี้ มีความแข็งแรงอยู่พอสมควรเลยนะ นี่ข้างล่างก็จะมี4ปุ่ม ไว้กันลื่น โอเคค่ะ อันนี้ฐานไปเรียบร้อย ส่วนต่อไปนะคะ จะเป็นอันนี้ เป็นซูซาโนะร่างที่ยังเป็นโครงกระดูกอยู่นะ คือเขาทำเรซินได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ ดูจากแบบเห็นไหม detail การ paint คือมันมีการไล่ระดับสีที่โอเคมากๆ ไม่กะโหลกกะลาเลยนะ มีน้ำหนักพอสมควรนะคะ ไม่ใช่เบาๆเด้อ เขาทำเรซินออกมาได้ใสอะเคลียร์มาก คืองานดีมากๆเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะมี magnet อยู่ ตรงนี้เป็น magnet ไว้เชื่อมต่อกับมือนะคะ ซึ่ง magnet นี่ก็คือพลังดึงดูด <laughs> ใช้ได้อยู่ What the อันนี้นะคะเป็นมือของซูซาโนโอะนะคะ ที่เราจะเอามาเชื่อมต่อกับ ตรงนี้แบบนี้ก็เดี๋ยวเรามาประกอบกันอีกทีนะ เดี๋ยวอันนี้จะให้ดู detail มือก่อนเด้อ สวยเนาะ นี่นะคะ ข้างในก็จะมีแม่เหล็กตรงนี้นะคะ ไว้ดูดกับอันนั้น detail ดีมากๆเลย ต่อไปก็ถึงตัวพระเอกของเรานะคะ เป็นอิทาจินี่เอง เวลาเราต่อเขาเขาจะยืนในลักษณะเอียงโน้มไปข้างหน้านิดนึงนะคะ ก็จะให้ดูข้างหน้าว่าเป็นยังไง เอาจริงๆเรารู้สึกว่าสเกลมันแบบแปลกๆนิดนึง แต่ด้วยความที่มันเป็นแบบสเกลแบบเนี้ยเนาะ ด้วยความที่มันเป็นจิ๋วอะ มันก็จะค่อนข้างดูแปลกๆ แปลกหน้าแปลกตาไปนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้ complain อะไรมากนะคะ ซึ่งหน้าก็ทำรายละเอียดได้ดีมากๆเลย นี่ ผม งาน paint เขาก็ทำได้ดี รายละเอียดเก็บได้ดีนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีทาสีเล็บมาให้ด้วย ซึ่งแบบ โอเคอะเนี่ยเล็บเท้าก็ทามาให้ เฮ้ย คือเขาทำรายละเอียด detail ได้ดีมากนะคะ กับการที่แบบมันเล็กขนาดนี้ แต่ว่ายังเก็บรายละเอียดได้ครบนะคะ นี่นะคะอิทาจิ แล้วก็นะคะส่วนสุดท้ายนะคะเป็นการ์ดนะคะ running number นะคะ ซึ่งเขาจะมาในรูปแบบคล้ายๆกับการ์ดบัตรเครดิตนะคะ เป็นการ์ดแข็งๆ เป็นการ์ดพลาสติกนะคะ นี่ข้างหลังก็จะเป็นโลโก้ของค่ายนะคะ Never Stop the Dream นะคะ แล้วก็ข้างหน้านะคะเป็นตัวเลข number มีผลิตออกมาทั้งหมด 777 ตัวนะคะ ของเราเป็นตัวที่ 495 จ้า นี่การ์ด มาค่ะ แล้วก็เมื่อกี้เราไปดูชิ้นส่วนกันอย่างแบบใกล้ชิดเรียบร้อยแบบทุกรายละเอียดกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะ อย่างแรกนะคะ ขอเริ่มต้นที่ฐานก่อนนะคะ นี่อย่างที่ทุกคนเห็นที่เราบอกไปแล้วว่าฐานเขาสามารถที่จะใส่ฐานได้ เพราะว่าเขามี built-in LED อยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวจะมาใส่ฐานกันก่อนก่อนที่เราจะไปประกอบอย่างอื่นเนาะฐานที่เราจะใช้นะคะ จะเป็นฐานกระดุมแบบนี้นะคะ เป็นเบอร์ 2032 นะคะ เอาไว้ใส่กับตัวฐานข้างใน ขออนุญาตแงะนะทุกคน เพราะว่ามันไม่สามารถใช้มือแงะได้ มันแข็งมากจริง เราต้องใช้อย่างนี้ นี่แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นข้างในที่ใส่ฐานนะ ก็ใส่ตามขั้วมันไปเลยบวกลบบวกลบ ตามนั้น ส่วนฐานเราใส่ฐานเรียบร้อยขอวางไว้ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาประกอบตัวที่เป็นซูซาโนโอกันนะคะไฮยะ อันนี้เป็นโครงกระดูกใช่ป่ะที่เราให้ดูกันไปเรียบร้อยแล้ว เราก็จะแบบ ยัดลงไปเลยต้น อ๋อขอบอกนิดนึงตรงนี้เขามีแม่เหล็กให้ด้วยนะ แล้วก็ตรงที่ประกอบรูตรงนี้ค่ะ เขาก็จะมีแม่เหล็กให้ด้วย ก็คือ safe พอสมควร ยังเหลืออีกชิ้นส่วนหนึ่งของซูซาโนะนะคะ ก็คือเป็นมือ นี่ แล้วก็อย่างที่เราบอกไปก็จะเป็นแบบแม่เหล็กตรงนี้ แล้วก็จะมีแม่เหล็กตรงนี้ไว้ดูดกันนะคะ คือแรงแม่เหล็กเขาดูดค่อนข้างดีเลยนะทุกคน ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดเลย
No! God, please, no!
เนี่ย พอใส่เข้าไปปุ๊บนี่ ติดเรียบร้อยโดยอัตโนมัติ สุดท้ายนะคะจะเป็นพระเอกของเรานั่นเองนั่นก็คือ อุจิวะ อิทาจินะคะโอเคเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปตรงนี้ เรียบร้อยนะคะ พอเราประกอบอิทาจิเข้าไปนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีความสูงประมาณ 16 เซนติเมตรนะคะ ซึ่งแบบเล็กกระทัดรัดมาก ก็สามารถวางไว้บนชั้นวางของเล็กๆได้นะคะ ไม่เปลืองพื้นที่เท่าไหร่ แล้วก็นี่คืออุจิวะ อิทาจินะคะ จากค่าย NSD นั่นเอง ราคาประมาณ1,000กว่าบาทถึง 2,000 บาท 3,000 บาท ก็แล้วแต่ว่าใครจะหาได้ในราคาไหนนะคะ คือตอนนี้เราคิดว่าน่าจะยังมีขายอยู่นะ รู้สึกว่าตัวนี้เป็นตัวที่คนมองข้ามไปค่อนข้างเยอะนะคะ คืออาจจะเห็นแล้วก็ดูไม่ค่อยแบบ ไม่มีอะไรหรือเปล่าเราไม่รู้นะ แต่ว่าสำหรับเราเรารู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับราคา แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นตัวที่แบบเฮ้ยไม่ต้องใช้ความคิดเยอะในการที่จะซื้อก็
ต้องใช้ความคิดเยอะในการที่จะซื้อก็
คือแบบมันไม่ได้แพงมากนะคะ นี่ก็ขออนุญาตเปิดไฟแล้วก็ปิดไฟนี่นะคะ เอฟเฟกต์ไฟเขาก็คือสวยเลย พอเปิดไฟออกมา เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะคะ ก็ลองไปหาซื้อกันได้ อาจจะยังมีขาย เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมารีวิวตัวเดอิดาระกันนะคะ เป็นตัวจิ๋วเหมือนกันเดอิดาระก็งานดีมากๆเลยนะคะ ยังไงนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งแล้วก็ถ้าอยากมีคำถามหรือว่ามีมาพูดคุยนะคะ ก็สามารถพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้เลยนะ แล้วก็ ขออย่างหนึ่งนะคะ ใช้ภาษาอย่างสุภาพน่ารักนะคะ ไม่เอาภาษาไม่น่ารักนะคะ ตอนนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวอันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามมาถึงตอนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย